สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในด่าน Obby สุดโหดนะคะ ในเกมซากุระนะทุกคน เดี๋ยว ไอ ดี เนี่ยจะอยู่ เอ่อช่วงกลางๆคลิปแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้สร้างเองนะคะ ไปเอามาจากคนอื่นนะคะ ก็เป็นการรีวิวไปด้วยเลยละกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ นี่ โอ้โห คือแบบสวยมาก น่ารักมาก แล้วก็จะบอกว่ามันสูงมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร แป๊บนึงนะ ทุกคนมาเดี๋ยวเรานะคะ จะไปเริ่มกันเลย โอเคไปเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะมากันนะคะ เออถามว่ามองเห็นปุ่มกระโดดไหม บอกเลยว่าไม่เห็นนะคะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เออ เป็นกล่องปริศนาอะไรไม่รู้อะ เราก็จะกระโดดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห กระโดดขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ทุกคนคือแบบสวยมาก นี่นะ คือถ้าใครเคยเล่นใน Roblox ก็จะรู้นะ อารมณ์มันคล้ายๆกับไอตัวอะไรอะ ฮะ มันคล้ายๆกับตัวอะไรนะ ที่แบบมันจะต้องเก็บเหรียญนะทุกคน อะไรนะ ไอตัวอะไรอะมาริโอเหรอ เออ มันคล้ายๆกับไอตัวมาริโอนะทุกคน ที่แบบว่ามันต้องเก็บเหรียญนะคะทุกคน เราก็จะไปแบบนี้เลยนะคะ กระโดดขึ้นไปแบบนี้เลย เออ โหสูงมากเลย ข้างล่างเห็นทะเลด้วยนะ ฉันก็จะกดปุ่มต่อยตลอดเลย ไป อันนี้ข้างล่างก็จะเห็นทะเลด้วยนะคะทุกคน คือแบบสูงมากเห็นหอคอยด้วยนะ อันนี้ต้องไปทางไหนเนี่ย นี่ทางนี้แล้วกันนะคะ เออ ก็ไปได้หมดทุกทางเลยนะ อันนี้ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห สูงมากอะทุกคน ดูดิ โอ้โห ใครกลัวความสูงบ้าง แต่เราไม่กลัวนะคะ เราก็เลยชิลๆค่ะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันขยับได้เห็นไหม เนี่ย คืออะไรอ่ะ ทำไมมันขยับได้อ่ะ มันคืออะไรทุกคน ประตูเหรอ เอ้า แล้วเราจะไปยังไงล่ะเนี่ย เออ ถ้ามัน อ่ะ ขออนุญาตบินนะคะ อ๋อ คือมันจะ มัน มัน มันขยับ คือเราไปทางไหนมันก็จะขยับไปอีกทาง เพราะฉะนั้น อ่ะ นี่ขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ ก็ปล่อยมาแล้วกันนะ คนสร้างก็เก่งนะทุกคน มันมีแบบลูกเล่นเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณจุดสูงสุดนะ คือเราจะพูดน้อยเนี่ยนะคลิปเนี้ยเพราะว่าเราเจ็บคอนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับหออะไรสักอย่างนะ มันอารมณ์เหมือน feel เหมือน Minecraft เลยนะทุกคน เป็นแบบว่าบล็อกดินบล็อกหญ้าอะไรแบบนี้ทุกคน ใครเป็นสาวก Minecraft บ้าง เราเคยเล่น Minecraft มาก็เลยรู้นะคะ นี่นะ โอ้โห อันนี้ก็จะเดินระวังหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวตกไปในทะเลเนาะ อันนี้คือตัวอะไร งูเหรอ เฮ้ยไม่ใช่สิต้นไม้ มันคือต้นไม้กินคนหรือเปล่า อุ้ยสวยมาก อันนั้นก็คือแบบ ต้นไม้กินคนหรือเปล่าเนี่ย อืม สวยอะ <laughs> เราไปกันเถอะ อันนี้ก็จะเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ เออ เดินมาเรื่อยๆเลย ก็จะเจอกับอะไรนะ ไม่เจอกับอะไรทั้งสิ้น เอ้า ทุกคนเกือบตกแล้ว ถ้าเราไม่กดบินเมื่อกี้นะ จะตกทะเลค่ะ อันนี้คือต้นไม้หรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะไปกันเลย แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฉันชนะถึงเส้นชัยเรียบร้อยค่ะ เพื่ออะไร <laughs> ก็ถือว่าชมความสวยงามของ ด่านกระโดดที่เขาได้สร้างมาแล้วกันนะทุกคน อันนี้ก็จะตกอย่างเดียวเลย เออ อันนี้ก็ชมความสวยงามของด่านกระโดดที่เขาได้สร้างมานะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะทุกคน ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ย เม้นบอกมาได้เลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย